เลยลูกสวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลมาเจอเป่าเป่าเดินเล่นนะคะว้าวเป่าเป่า อ้าวหนูมาทำอะไร โอ้โหขนเขา สุดยอดเลย ไปหาน้องสี่ตัวไหม อ้าวอ้าววิ่งวิ่งใหญ่เลย อืม อืม อาบน้ำแล้วเหรอทำไมเปียกมอมแมม
ล้างหน้าเฉยๆค่ะ
อู้ โอ้เฮ้ย เป่าเป่าไปแล้ว เอฟ ซี เอ้ย น้องแพรวพาเป่าเป่ามาเดินเล่นนะนี่
เยอะมาก
นี่น้องแพรวพาเป่าเป่ามาเดินเล่นค่ะ อ้าวสองสองตัวนั้นอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวจะไปหาไปดูสี่ตัวนะก่อนเด้อ เป่าเป่าบ๊ายบายอยู่กับพี่แพรวนะ อ้าวเป่าเป่าไปอยู่กับพี่แพรวแล้วไปไปไปเป่าเป่าปวดอึบอก เอาจะไปไหนล่ะลูก <laughs> เพิ่นแล่นไปแล่นมากของแข้งของขาเพิ่น เป่าเป่าน้องแพรวพาไปเดินเล่นนะคะ เอฟ ซี ไหนแม่อยู่ไหนลูก สี่ขาแสนซนแม่อยู่ไหนเอ่ย นี่เพื่อนๆไปไหนหมดนี่ เพื่อนๆอยู่ไหนหมดเนาะ ออกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไหนเราไปไหนหมดเพื่อนๆ เร็ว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 ไปไหนเนาะ ไปไหนกันหมดคะ มาเร็วมาเร็ว อ้าวมาแล้วตัวดำมาแล้วลูก โตไวจังเราอะ โตไวจังไหนน้องไปไหนสองตัว น้องไปไหนเอ่ยไหนน้องไปไหน มาเร็วมาเร็ว หนาวบอก หนาวเหรอคะ โอ้หนาว ไหนอีกตัวหนึ่งล่ะสีดำล่ะ ชื่อให้น้องอะไรดี น้องโกโก้เหรอ น้องปีโป้เหรอ ไม่ต้องชื่อเหมือนพี่เมย์เนาะ ไหนเยลลี่โปโป้ yes เอามา มาอีกตัวใช้อีกตัวนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่ไหนเนาะ น่ารักเชียทำไมหนูมอมแมมจังอะ มามา อ้าวยายลืมเอาขนมมาให้กินเนาะ อืมยายลืมถือขนมมาให้หนูกินด้วย ตัวดำไปไหนเนาะ อุ้ยนกเยอะจังเลย ตัวดำไปไหนเนาะอ้าวขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจแล้วนอนแล้วนะคะนี่ อีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปไหน โอ้นอนยังไม่ตื่นเหรอ อุ้ยนอนหลับเหรอคะ อุ้ยเขาหลับค่ะ เอฟ ซี เขาหลับนะคะ เขาหลับเขาหลับเขาหลับอีกตัวหนึ่งเขาหลับ เขาหลับเขาไม่ตื่นเลยนอนคอ นอนหลับนะคะ เดี๋ยวไปแอบดูนิดนึงนะคะหลับอยู่ อืม เดี๋ยวยายจะพาไปดูเขาหลับ นู่นอีกตัวหลับอยู่นู่น นี่ อยู่นี่นะคะ นอนหลับ ไม่สนใจใครเลย สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ